สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เด็กๆได้รู้จักโควิด สิบเก้า และก็การป้องกันโควิด สิบเก้า จากคุณครูแม่ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูหน่อยจะพาเด็กๆมาออกกำลังกายในเพลงโควิด สิบเก้า มาลองกองแกง เอ๊ะ แล้วทำทำไมเราต้องมาออกกำลังกายเด็กๆรู้ไหม การออกกำลังกายทำให้ร่างกายเราเป็นยังไงคะ ร่างกายเราแข็งแรง สามารถป้องกันเชื้อโรคได้ค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วให้เด็กๆยืนขึ้น ในบ้านของเด็กๆมีใครบ้างชวนคุณพ่อคุณแม่มาออกกำลังกายด้วยกันได้นะคะ แต่ว่าเราต้อง รักษาระยะห่างนะคะ แล้วก็สวมแมสด้วยนะคะ เพราะว่า เขามีกฎหมายใหม่ออกมาแล้ว ในบ้านก็ต้องใช้แมสด้วยนะคะ สวมแมสด้วยนะคะ พร้อมแล้วยืนขึ้นเลยค่ะ ยืนขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เอามือเท้าเอวเลยค่ะ
อยากให้เธอเข้าใจไม่ได้อยากจะเศร้าสี ต้องมาเตือนวันนี้มันก็มีเหตุผล
ช่วงนี้มีไวรัสระบาดทุกแห่งหน ถ้าไม่ป้องกันตนก็จะไม่ปลอดภัย
แวะมาบอกให้เธอระวังถ้าจะไปที่ใด
หน้ากากอนามัยใส่เอาไว้ก่อนนะ
อย่าไป ที่คนเขาพลุกพล่านอย่าลืมมันล้างมือด้วยนะ
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกินกองสารน้องกองแกงมาลงมะเร็งมามาลงปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกินกองสารน้องกองแกงมาลงมะเร็งมามาลงปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ กินต้องกินร้อนช้อนกลางในบ้านเธอเมื่อยังจับจมูกปากตาด้วยนะเธอ ระวังจะติดโควิดสิบเก้า
สนุกไหมคะเด็กๆ เอาละค่ะ เด็กๆสนุกกันแล้ว คุณครูหน่อยจะชวนเด็กๆมาเล่นเกม หาอุปกรณ์ที่ช่วยในการป้องกันโควิดกันนะคะ อ่า คุณหน่วยคิดว่าในบ้านของเด็กๆ มีแน่นอน อุปกรณ์ที่ป้องกันโควิดนะคะ มีอะไรบ้างนะ เด็กๆช่วยกันหาสิคะ มีอะไรบ้างคะ เอ้า เด็กๆตอบมาแล้ว มี เจลล้างมือ อ่า ว้าวนอกจากเจลล้างมือแล้ว มีอะไรบ้างคะ เอ๊ะอ๋อ ครูกันก็เล่นอยู่ที่บ้านด้วย มีอะไรบ้างคะ สบู่ล้างมือค่ะ สบู่ล้างมือ เอ๊ะ นอกจากสบู่ล้างมือแล้วมีอะไรอีกคะ โอ้ แอลกอฮอล์อ่าฉีดพ่นมือล้างมือบ่อยๆ และนอกจากแอลกอฮอล์แล้วเด็กๆที่ต้องมีอีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะ อ๋อ แมสค่ะต้องสวมแมสนะคะเด็กๆอ่า เด็กๆสามารถป้องกันและดูแลสุขภาพของตัวเอง ให้ปลอดภัยจากโรคโควิดได้นะคะ เอาละค่ะ เด็กๆมาพบกิจกรรมต่อไปได้เลยนะคะ